สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะสุบอนนะจ๊ะเด้อมื้อนี้แพรวาจะ มาขอบคุณนะจ๊ะเนาะขอบคุณอ่าสำหรับคำอวยพรวันเกิดให้แพรวานะจ๊ะเนาะแพรวาเกิดวันที่แปดกุมภาจ้า แต่ว่ามื้อนี้อัดคลิปมื้อนี้วันที่เก้ากุมภานะจ๊ะเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี อ่าบ่ว่าทางเป็นทาง Facebook นะจ๊ะเนาะทาง Facebook ทางไอ้ ไอ้ช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะที่เขา พี พี เอฟ ซี หรือว่า พี พี ร่วมช่องนะจ๊ะเนาะที่เขามาอวยพร มันเกิดแพรวาทุกทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะก็ขอบพระคุณมากๆก็จะเนาะ แพรวาบ่ได้จัดงานอีหยังเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อันที่แพรวาสิบอกให้ฟังเด้อปีที่แล้ว ก็ขาแพงมาปีนี้น่ะ ตั้งใจกับน้องผลว่าจะจะน้องผลมันหิวอันเนื้อย่าง จะซื้อเนื้อย่างมาเฮ็ดให้น้องผลกิน ที่นี่อันก็ได้บ่ได้เฮ็ดจ้ะบ่ได้เฮ็ดเพราะหยังเพราะว่า ตกกลางคืนมาจ้ะเนาะอันแพรวามาตั้งแต่บ้านของตูนจ้ะ มาแต่บ้านของตูนมาที่เจ็ดตั้งแต่กลางคืนน่ะ กลางคืนน่ะอ้วกเบิดคืนเลยจ้ะอ้วกเบิดคืนเลยอ้วกแล้วก็จนป่านนี้จ้ะก็ อาการก็ยังบ่ทันได้ดีปานใดหั้นเนาะ ก็ โอ้ย แล้วบ่บ่สบายนะจ้ะก็ได้บอกอัน ก็ได้บ่ได้เฮ็ดอิหยังอะจ้ะเนาะก็มา ปีที่แล้วกับขาขาแพง ที่ว่าเขาเจ้าจุดอ้อยจ้ะเนาะมาปีนี้ก็ ว่า เอ่อ อ้วกท้องเสียอีก เนาะจ้ะก็เลยบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยจ้ะบ่ได้ บ่ได้จัดบ่ได้หยังเท่าปานนี้จ้ะ ก็ยังบ่ทันมีแรงอยู่จ้ะก็เลยบ่ได้บ่ได้เฮ็ดอิหยังหรอกจ้ะก็แต่แค่มา ขอบคุณจ้ะเขาออกมาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะเนาะหรือว่าอันพี่น้องร่วมช่องเนาะจ้ะเนาะที่เฮ็ด ช่อง YouTube นำกันเนาะจ้ะเนาะทั้งอัน YouTube ทั้งไอ้ Facebook เนาะค่ะเนาะที่เขามาอวยพรให้แพรวานะพรใดจงอันประเสริฐก็ขอให้มาเกิดกลับไปหา พี พี เอฟ ซี หรือว่า พีรวม เอ่อ Facebook เนาะจ้ะเนาะก็ขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อเด้อจ้า อันแปลว่าก็บ่ได้มีอิหยังคำว่าขอบนอกจากคำว่าขอบคุณเนาะค่ะเนาะก็ก็มีแต่ว่า ขอยกมือขึ้นเหนือหัวขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณพี่ๆที่เฮ็ดอันช่อง YouTube นำกันเนาะจ้ะเนาะให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจ้า ถ้าขายง่ายมือขอให้พบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแต่อย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้หลายจ้า เนาะค่ะเนาะจักสิว่าจังไดเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดก็ขอบคุณนะจ๊ะเนาะขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่มีให้กันเนาะค่ะเนาะขอบคุณ ช่อง YouTube ที่เฮ็ดให้เฮามารู้จักกันเนาะค่ะเนาะ ของขวัญวันเกิดก็เป็นที่คำอวยพรแพรวาก็ดีใจอีดีจ้ะดีใจแฮงจ้ะ ปีนี้ได้เป็นหยังบ่ได้มีหยังบ่บ่ บ่ต้องการหยังจ้ะเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงแพรวาก็ดีใจแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็ลองซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองเสี่ยงดวงดูปีนี้ก็ครบรอบสี่สิบแล้วจ้ะเนาะอายุสี่สิบปีจ้ะ นะคะ ปีที่แล้วสามสิบเก้าก็อุบัติเหตุปีนี้อีกก็ ท้องเสียอีกจ้ะ ครบรอบวันเกิดเมื่อไรน่ะท้องเสียวันนั้นได้อจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นอาการบ่ดีประจำเลยค่ะเนาะ ก็จะก็เป็นในอิหยัง ว่าสิไปเฮ็ดบุญอยู่จ้ะตั้งใจไว้เด้ว่าตื่นเช้ามาว่าจะไปเฮ็ดบุญจ้ะจะไปทำบุญจะไปใส่บาตรตอนเช้านะพี่น้องจ๋า พระเดินธุดงค์นะเออพระพระไอ้บิณฑบาตนะว่าสิไปใส่บาตรคิดไว้ว่าสิหุงข้าวเนาะจ้ะเนาะไปใส่บาตรก็บ่ได้เฮ็ดจ้ะ ปีที่แล้วกับปีที่แล้วบ่ได้เฮ็ดเพราะหยังได้ไปถวายเพลจ้ะปีที่แล้วนะ ไปถวายเพลนะจ้ะปีที่แล้วนั่นไปเฮ็ดเพล ปีนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะบ่มีแฮงเลยจ้ะแพรวาน่ะบ่มีแฮงเลย เท่าเดี๋ยวนี้อะจ้ะอาการก็บ่ทันดีปานใดจ้ะแต่ว่าก็จะออกมาเว้าให้ออกมาขอบคุณเนาะจ้ะเนาะออกมาขอบคุณ ก็ขอบคุณนะจ้ะขอบคุณน้องสาวน้องชายคือเก่าน่ะที่เฮ็ดให้เฮามารู้จักกันจ้ะขอบคุณช่อง YouTube ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กันเนาะค่ะเนาะ แบ่งปันให้กันจ้ะเนาะค่ะเนาะ จากคลิปนี้ก็ไม่ยังหลายจ้ะก็แค่ ออกมาขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ขอบคุณสำหรับคำอวยพรวันเกิดของแพรวานะจ๊ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณพรอันพี่น้องที่อวยพรให้แพรมาแพรวามาก็ขอให้กลับไปหา พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อค้าขายยายมือก็ขอให้พบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกคำอวยพรทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปทุกคนจ้านะคะ กะเอฟกะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้ะเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแม่สาวลาวพากินแพรวาเนาะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพวกคนจะได้ลงเรื่องเก่าหน้าจะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่หลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่มาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่แวะเวียนมา หาแพรวาจ้ะเขามาเดี๋ยวก็ถามแพรวาแพรวาไปหาเบิดทุกคนจ้าบ่ต้องคิดมากแล้วก็ เอ่อคนที่ว่ามาที่ว่าอันนี้แล้วว่าโอ้ยบ่ต้องบ่ต้องมาติดตามดอกอันเพิ่นคนหลายแล้วเพิ่นบ่มาหาเฮาดอกคิดผิดเลย คิดใหม่ได้อจ้ะเด้อแพรวาไปหาเบิดทุกคนจ้าขอให้แต่มาแพรวาไปตามใต้คลิปจ้ะตามที่คอมเมนต์จ้ะคนไหนบ่มาแพรวาก็บ่ไปจ้ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บๆนะคะ